สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่อง Armchar Official อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมากับสาวๆนะครับจะบอกไว้ เดี๋ยวพาสาวๆเที่ยวหน่อยครับดูโอ้ดูครับโอ้นู้
ฮัลโหล
เนียนไหมครับ โอเคกิ๊กเรื่อยดิ
ได้พี่อาร์มไม่ถึงค่ะ แต่ถ้าก่อนนั่งรถ
กิ๊กขอมาเลยขอมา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 เลยขอมาขอมาเลย นู่นไงเราขับรถเที่ยวกับสาวๆนะครับ โอ้ ซื้อได้ไหมอ่ะซื้อได้ไหม
คนเนี้ยค่ะ
ซื้อได้ไม่ได้ได้ พาน้องสาวเที่ยวหน่อยครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Armchar Official ด้วยนะครับอีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวพี่จะแจกอีกเข้าใจไหม ได้ยินไหมเดี๋ยวพี่แจกอีก เอาให้ดูสาวๆก่อน เอาหนุ่งนิ้งมาโผล่หน้าหน่อย นี่นางฟ้าช่องพี่นะนางฟ้าช่องพี่ ถ้าพี่ผ่านกฎเมื่อไหร่นะถ้าพี่ผ่านกฎเมื่อไหร่นะ คนที่สวยๆนี่พี่ได้ใส่บิกินี่หมดเลย โอเคไหม ให้พี่ผ่านกฎเร็วๆนะพี่ได้ใส่บิกินี่หมดเลย ดูก่อนดูก่อนดูก่อนอ่าอันนี้ดูดูตากล้องพี่อ๋อ น่ารักทั้งนั้นเลย โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ขอบคุณที่เข้าไปช่วยกดติดตามน้องก็จะแจกไอแจกเสื้อเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็มีคนมา ใกล้จะผ่านแล้วอีกนิดเดียวแล้วแปดร้อยกว่าคนแล้วพอหนึ่งพันคน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยให้ดูหนึ่งนิ้งหน่อยให้ดูหนึ่งนิ้งข้างหน้า ครับอ๋อ ปิดกล้องให้หน่อยน้องก็ไปแล้วบ๊ายบายโอเคโอเคปิดเลย
ผิดยาคะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Armchar Official อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้น้องอาร์มจะพามาดู ของรางวัลที่ได้จากร้าน Vintage Style Import ร้านบางหมูครับ เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยครับขอบคุณมากนะครับพี่หมู นี่นะครับรางวัลของร้าน Vintage Style Import ที่น้องอาร์มไปซื้ออยู่ ขอบคุณพี่หมูมากครับ
I like to party.
วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Armchar Official ด้วยนะครับ